ใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะ อยากจะเริ่มต้นการออกกำลังกายด้วยการวิ่ง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เรามีวิธีการเทคนิคหลาย ๆ อย่างให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังจะเริ่มต้นการออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะ เรามีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยแล้วเราจะเริ่มต้นออกกำลังกายด้วยการวิ่งเนี่ยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะชวนเพื่อนยังไง หลายๆเนื้อหาอาจจะไม่ถูกต้องหลายๆเรื่องอาจจะดูแล้วแปลกๆไปหน่อย อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ลองพิจารณาแล้วก็ลองประยุกต์ใช้กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะ เพราะแต่ละคนเนี่ยต้องทำงานต้องเป็นพ่อบ้านเลี้ยงครอบครัวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาวิธีหาเวลายังไงเนี่ยในการที่เราจะมาเริ่มต้นในการออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพของเรานะ อย่างแรกเลยเนี่ยหลายๆคนก็ต้องบอกโอ้ยเริ่มต้นจากรองเท้าก่อนเลยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเรื่องของการจัดการเวลาครับ อยากจะเริ่มต้นการวิ่งเนาะแต่เรายังไม่คุ้นชินกับการออกไปวิ่ง บางคนวิ่งเช้า บางคนวิ่งเย็น บางคนวันธรรมดาฉันไม่มีเวลาเลยเข้าเวรทำงานนะไม่สามารถ manage เวลาตัวเองได้ มีเวลาว่างเพียงแค่เสาร์อาทิตย์ หรือบางคนเสาร์อาทิตย์ฉันก็ไม่ว่างด้วยเช่นกันเนาะผมมองว่าเรื่องแรกเลยคือเรื่องของการบริหารเวลาครับ การบริหารเวลาเนี่ยง่ายๆเลยครับ คุณก็ปักธงไว้เลยครับว่า 1 วันมี 24 ชั่วโมงใช่ไหมคุณจะวิ่งวันละครึ่งชั่วโมง วิ่งวันละ 1 ชั่วโมงนะคุณปักธงไว้เลย คุณสะดวกตอนไหน บางคนได้เช้าอย่างผมเนี่ยเช้าเนี่ยไม่ได้แน่นอนเนาะเพราะว่าเราต้องเข้าเมืองกรุงเทพทำงานเช้าเนี่ยเขาตัดทิ้งได้เลยนะครับผมจะมีเวลาแค่ช่วงตอนเย็นเท่านั้นแหละที่จะหลังเลิกงาน แล้วก็ประกอบกับเราเป็นมนุษย์เงินเดือนครับ บางวันโอเค วันนี้ happy มากฉันสามารถกลับมาวิ่งได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ บางวันฉันประชุมตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยคุณก็อาจจะเกิดภาวะเครียดมากเกินไปจนทำให้คุณอาจจะมาวิ่งไม่ได้ครับ ช่วงแรกมันจะทรมานอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนเราทำงานมาตั้งแต่เช้าเนาะ9โมงเช้ายันเย็น5โมงอย่างเงี้ยครับคุณจะมีสภาวะการทำงานหรือบางคนเครียดมากๆเนี่ยในช่วงเวลาที่มันติดต่อกันมาเนี่ยงานกลับถึงบ้านเจอรถติดเจอหลายๆอย่าง ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องสภาวะจิตใจและเรื่องของการที่ทำให้ร่างกายเราชินช่วงแรกเนี่ยจะเครียดหน่อยครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ เรื่องต่อมาเนี่ยก็คือพอเราได้เวลาปุ๊บ เราตอนวัยรุ่นเราเคยวิ่งได้ เราเคยเตะบอลได้ เราเคยเล่นบาสเกตบอลได้ครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับ การที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ให้มาถึงปุ๊บคุณวิ่งเลย เต็มที่นะ คุณมาถึงคุณซัดเลยนะ ผมว่าไม่เกิน 500 เมตร คุณหอบแน่ สิ่งหนึ่งที่ผมจะชอบบอกเพื่อนๆนะในทาง inbox ด้วย แล้วก็หลายคนที่เข้ามาสอบถามกันเนี่ยคือ คุณเดินก่อนครับ คุณเดินก่อนรอบหมู่บ้านสมมติเราอยู่ในหมู่บ้าน หรือว่าเราอยู่ในคอนโดมีฟิตเนส หรือเราสามารถไปสวนสาธารณะได้ครับ ผมมองว่าช่วงเดือนแรก ผมให้ใน1เดือนเลยนะ คุณอาจจะเริ่มที่จะเดินสัปดาห์ละประมาณ 3 ครั้ง 4 ครั้ง อย่าเพิ่งรีบครับ ความรีบเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างพังครับ มันเร็วเกินไป ในช่วงแรกคุณอาจจะเดินตามปกติที่คุณเดินเลยเนาะการใช้ชีวิตเดินห้างหรือการแบบเดินตามปกติเนี่ยคุณลองเดินก่อน แล้วก็ค่อยๆที่จะเริ่มเร็วขึ้น ใส่ความเร็วกับการเดินอยู่นะ อย่าเพิ่งวิ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่หนึ่งเลยคุณต้องเข้าใจก่อนว่ากล้ามเนื้อคุณ มัดกล้ามขาคุณหรือร่างกายคุณแต่ละส่วนเนี่ยมันยังไม่สอดรับกับการออกกำลังกายครับ คุณอาจจะเสี่ยงกับการเกิดอาการบาดเจ็บได้ ถ้าคุณมาถึงแล้วคุณวิ่งเลย หลายคนก็บอกว่าโห1 เดือน ทำไมมันนานขนาดนี้ คุณลองไปวิ่งจริงครับ ในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะเกิดอาการเขาเรียกว่าฮึกเหิมเนาะเราโหอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นได้นะแต่จริงๆแล้วพอคุณทำไปสักระยะหนึ่งครับ ผ่านไปสัก1อาทิตย์ 4 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้ง มันจะเกิดอาการเบื่อหรือเกิดอาการที่ว่าโหทำไมช้าจัง จังหวะนั้นแหละครับ ร่างกายมันบอกคุณแล้วครับว่าคุณสามารถทนทาน คุณสามารถรองรับกับการเดินในจังหวะแบบนี้ได้แหละ หลังจากนี้มาเนี่ยเริ่มที่จะสลับในเรื่องของการวิ่งครับ สลับในเรื่องของการวิ่งเนี่ยคุณลองง่ายๆก่อนครับ วิ่ง 100 เมตร แล้วก็เดิน 900 หรือวิ่ง 200 เมตร และเดิน 800 ยังคงเก็บในเรื่องของการเดินมาอยู่ครับ แต่ว่าสลับในเรื่องของการวิ่งเข้ามาครับ อาจจะ 800 หรือ 200 ก็ได้ครับ แล้วคุณลองดูว่าการวิ่งของคุณเนี่ย ลมหายใจเมื่อเทียบกับตอนคุณเดินเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คุณจะรู้เองครับว่าคุณไหวถึงแค่ตรงไหน นะแล้วก็ลองสลับดูครับ อย่างที่ผมลองใช้กับที่บ้านเนี่ยก็คือเราใช้เวลาในการเดินรอบหมู่บ้านประมาณ 30 นาทีเนาะ30 นาทีน่าจะได้ประมาณ 4 รอบนะครับ ก็ลองที่จะสลับในเรื่องของการวิ่งแทรกเข้าไปนะพอคุณเดินมาได้สัก 800 หรือเวลาคุณในหมู่บ้านนะครับ คุณลองนับรอบดูครับ พอจะถึงจำนวนรอบปุ๊บคุณก็ลองตัดสลับการวิ่งดู จุดนี้ให้ทุกคนลองเช็คตัวเองดูครับว่าลมหายใจในช่วงที่เราเริ่มวิ่งมา 200 เนี่ยเราเริ่มเหนื่อยหรือเปล่า หรือเราเริ่มหอบหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเรานับจากจำนวนรอบในหมู่บ้านเนี่ยก็คือ 4 รอบหมู่บ้านเนี่ยคุณลองดูว่าคุณสามารถวิ่ง 200 เนี่ยได้จนครบทั้ง 4 รอบหรือเปล่า ก็เป็นตัววัดตัวหนึ่งนะที่จะทำให้รู้ว่าคุณสามารถทนทานต่อความเร็ว ทนทานต่อการวิ่งของคุณได้มากสักเท่าไหร่ คุณลองทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ บางคนบอกว่าลองเดิน 800 วิ่ง 200 มันก็ครบ 1 กิโลพอดีใช่ไหมแต่จริงๆแล้วผมอยากให้ลองนับเป็นเวลาครับ เราอาจจะใช้ระยะเวลาในการเดินในการออกกำลังกายเนี่ยครึ่งชั่วโมงเป็นที่ตั้ง 40 นาทีเป็นที่ตั้ง ในใจผมก็คือ 40 นาทีกับการที่เราเดินสลับวิ่งเพจ8เนี่ยมันเท่ากับคุณ สามารถออกกำลังกายได้ 5 โลครับ พอคุณเริ่มทำซ้ำได้เริ่มที่จะลมหายใจในการที่ทั้งวิ่ง 200 นะเดิน 800เนี่ยเริ่มที่จะนิ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นร่างกายคุณเริ่มจะปรับตัวให้กับสภาวะในการทนทานต่อความเหนื่อยแบบนี้แล้วเนี่ยคุณลองเปลี่ยนวิธีการ ลองตัดสลับการเดินกับการวิ่งดูก่อนนะให้ถี่ขึ้นหรือให้นานขึ้นหรืออาจจะเป็น 500 ต่อ 500 ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ผมแนะนำเลยว่ายังไงคง เก็บการเดินไว้อยู่ เพราะยังไงอ่ะถ้าคุณมาเริ่มต้นในการวิ่งเลยเนี่ยผมว่ายังไงสุดท้ายคุณก็ต้องเดินอยู่ดีครับ ลองตัดสลับรอบดู พอวันหนึ่งที่ร่างกายคุณเริ่มที่จะแข็งแกร่งขึ้นครับ ร่างกายเราสร้างภาวะ การทนทานที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมในวันแรกที่คุณเริ่มทำครับ คุณลองเทสดูครับว่าเราสามารถวิ่งได้ 1 กิโลเมตรได้หรือเปล่า หรือวิ่งได้ 10 นาทีได้หรือเปล่า อย่างผมเนี่ยผมไว้วิธีการวัดก็คือ 1 รอบหมู่บ้าน เราสามารถวิ่งได้หรือเปล่า ตัวนี้จะเป็นตัวชี้วัดครับว่าร่างกายคุณทนไหวแค่ไหนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นคุณลองดูว่าถ้าคุณยังสามารถที่จะวิ่ง รอบ1รอบหมู่บ้านได้หรือ 10 นาทีหรือ 1 กิโลเมตรเนี่ยแสดงว่าร่างกายคุณเริ่มที่จะมีการพัฒนาขึ้นครับ พอถึงจุดนี้ครับคุณค่อยเริ่มที่จะขยับเวลา เพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มต้นการออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ เรื่องแรกเลยที่คุณจะต้องท่องไว้ในใจคืออย่าใจร้อนครับ อย่ารีบ ถ้ารีบทุกอย่างจะพังหมดครับ ผมเข้าใจครับหลายคนตอนวัยรุ่นเราเตะบอลมา ตอนวัยรุ่นเราโอ้โหเฮลกันมาตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มต้นแบบนี้ครับ มันใช้กำลังใจในลักษณะแบบนั้นไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องใจเย็นๆ ทีนี้พอมาดูในเรื่องของการออกกำลังกาย ในเรื่องของการเริ่มต้นการเดิน เริ่มต้นการวิ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นสำคัญที่สุดนะในการที่เราจะต้องใช้เวลาอยู่ในหมู่บ้านในการหลังเลิกงานหรือไปวิ่งตอนเช้าก็ตามเนี่ยอย่างน้อยคือ 30 นาทีหรือ 40 นาทีเนี่ยต่อสัปดาห์ใน 3-4 ครั้งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับนั่นคือรองเท้าวิ่ง เรามีน้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยครับเราอาจจะหารองเท้าที่แนว support หน่อยนะครับมีการ cushion เยอะๆมีโฟมที่หนาๆหน่อย เพราะว่าถ้าหากเราเริ่มต้นจากการใส่รองเท้า David Heiner ที่ออกแนว super shoe หน่อย ออกแนวซิ่งๆหน่อยเนี่ยผมมองว่า เราจะไม่สามารถที่จะวิ่งในวันถัดๆไปได้ครับ เพราะว่าคุณอาจจะเกิดอาการล้า คุณอาจจะเกิดอาการเจ็บน่องหรือเจ็บในบางส่วนเองก็ตามเนาะ เพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะ support รูปเท้าเรากับน้ำหนักตัวที่ลงไปกระแทก บนพื้นถนน บนพื้นซีเมนต์พื้นยางมะตอยต่างๆเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมากครับ ผมจะแนะนำหลายๆคนครับว่าคุณหารองเท้าที่หนาๆหน่อยนะในการที่รองรับแรงกระแทกดีๆหน่อย มีโฟมที่ค่อนข้างนุ่มนิดนึง แต่บางคนอาจจะชอบแนว firm ๆหน่อยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ผมเป็นคนติดนุ่ม มัน support เราดีๆเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเดินและเรารู้สึกสบายครับ รองเท้าคู่หนึ่งที่ผมค่อนข้างจะแนะนำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยลองตัดสินใจในการซื้อนะนั่นคือคู่นี้ครับ นั่นคือ New Balance 1080 V14 รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าสาย Daily Trainer ที่มีโฟมหนามาก เห็นไหมทุกคน มีโฟมที่ค่อนข้างที่จะหนานะครับ แล้วก็มีชั้นบุของทั้งตัวของข้อเท้าเอง ทั้งตัวของบริเวณหลังเท้าเองเนี่ยที่เขาให้มาค่อนข้างเยอะมากนะครับ มันเป็นรองเท้าแนว Daily Trainer ที่ support ที่ค่อนข้างที่จะดีมาก มันก็จะมีอีกคู่หนึ่งครับที่อาจจะหนาขึ้นมาจากตัว 1080 V14 ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ นั่นคือคู่นี้ครับ New Balance More V5 คู่นี้มีโฟมที่หนามาก หนากว่าคู่นี้นะ ให้ทุกคนดูนะ เห็นปะเห็นปะจะค่อนข้างที่จะหนามากนะครับ น้ำหนักตัวเราที่เรากระทำลงไปอยู่บนหัวเข่าเราบนขาเราต่างๆครับ กับการได้รองเท้าแนวนี้ครับที่มันค่อนข้างที่จะนุ่ม ค่อนข้างที่จะ support รูปเท้าเราดีมากๆเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยลดอาการเสี่ยงต่อการบาดเจ็บครับ อาการบาดเจ็บที่ผมพูดถึงเนี่ย ผมจะบอกกับทุกคนอย่างนี้เลยครับว่า ถ้าวันนี้เราวิ่งได้ พรุ่งนี้เราต้องวิ่งได้ด้วยเช่นกันครับ ถ้าเราใส่วันนี้เต็มหมดเลยเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นอีก 2 วัน 3 วันเนี่ย มันก็จะเสียเวลาเนาะ รองเท้า 2 คู่นี้ผมแนะนำเลยว่าใครหลายคนที่กำลังหาอยู่เนี่ย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากๆนะครับ ลองหาดูเนาะ จากรองเท้าแล้วเนี่ยก็จะมาถึงเรื่องเสื้อผ้าแล้วครับ ผมว่าเสื้อผ้าเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากครับ เสื้อยืดกางเกงขาสั้น คุณก็สามารถใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายได้ครับ แต่เมืองไทยเป็นเมืองร้อนครับ เสื้อยืดที่เราใส่กันทีเชิ้ตปกติเนี่ยอาจจะเริ่มที่จะร้อนในการที่เราออกไปวิ่งเนาะ หรือบางทีฝนตกมันก็อาจจะเปียกด้วยเนาะ ผมก็แนะนำครับว่าลองหาเสื้อออกกำลังกายที่เป็นเสื้อแนวกีฬาหน่อยนะ อย่างเช่นที่ผมใส่อยู่นี้ก็เป็นเสื้อของทางอารีนะครับ ทางอารีรันนิ่งนะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโปร่งและเบามากๆนะครับ ซึ่งทางอารีรันนิ่งเนี่ยก็จะมีไซส์ใหญ่ด้วยนะ อย่างผมใส่เนี่ย 2XL นะครับ ก็จะมี 3XL ด้วย ซึ่งใครที่มีรอบอกเกิน 46 45 47 48 เนี่ยก็สามารถใส่ได้นะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูที่ช็อปของทาง Ari Running นะครับ ที่ Central World หรือที่ One Bangkok หรือเพื่อนๆก็สามารถซื้อที่ทางออนไลน์ของทาง Ari Running Ari Gear ก็ได้เลยนะครับ ทางผ่านทางแอปส้ม แล้วก็เว็บไซต์ของทาง Ari Running ด้วยเช่นกัน และเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าประสบการณ์ของผมเองเนี่ยกับการที่ออกกำลังกายด้วยการวิ่งเนาะ ในตอนต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราด้วยวิ่งไงอ้วน ทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok ทั้งหมดใช้ชื่อเขาโดยการวิ่งไงอ้วน อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชม วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ